ทีเดินออกมาด้วยนะคะ
ตัวใหญ่นะคนนี้นะตัวใหญ่
ตัวใหญ่อะ
ไม่พูดถึงหลานสาวตัวใหญ่
เออ หลานคุณใช่ไหม
ฮะ
หลาน
จ้ะ ตัดผมสั้นเลยเหรอ
อ่าใช่ ตัดตอนปิดเทอมไง
เขาบอกว่าไว้ผมยาวก็ได้แต่ขอให้เปียแล้วก็ใส่บัวผม
ไม่กลัวเขาดูแลผมยังไม่ได้ไงไม่ค่อยสระผมอ่ะ
อ๋อ
เออ
เผื่อเหาเข้าเนาะ
ใช่
ส่วนมาก ถ้ามาโรงเรียนไม่มีเหาเลยล่ะ
<laughs>
น้องธีรดาหามนตรีป .5/1 กลับบ้านค่ะ น้องธีรดาหามนตรีป .5/1 กลับบ้านค่ะ
นะคะน้ำหนูก็มีอยู่ในเนี้ย
ป.1เหมือนกันเหรอ
จ้า
ตัวโตเลยนะ
แม่เขาคนตัวใหญ่
เหรอ
อันนี้น้ำนี่นั่งสวยๆสิคะลูก
เด็กๆที่ไม่ใช่โรงเรียนของเรานะคะ เชิญออกนอกรั้วเลยนะคะผู้ปกครองยังไม่ให้เข้าเลยนะคะดังนั้นเด็กที่มาเชิญออกนอก
เออเดี๋ยวเอาน้ำให้เดี๋ยวเอาให้